ไขปัญหาเคสฝ้าที่เป็นสิวผดจะดูแลอย่างไรค่ะวันนี้นะคะเป็นเคสของลูกค้าค่ะที่สอบถามเข้ามาในเมื่อเป็นสิวผดนะคะแล้วก็เป็นฝ้าด้วยในขณะเดียวกันจะดูแลอะไรก่อน เรามีข้อแนะนำนะคะควรจะดูแลเรื่องของสิวก่อนเพราะเนื่องจากว่าถ้าสิวยังมีอยู่แสดงว่ายังมีอาการระคายเคืองได้แล้วก็จะทำให้การทาหรือว่าทาครีมอะไรต่างๆระคายเคืองเพิ่มขึ้นได้ เวลาดูแลผิวจะจับทากันแดดก็ระคายมือเนาะอันนี้ต้องบอกตรงๆว่าพอมีสิวผดหรือสิวอะไรขึ้นมันก็ไม่สบายสบายผิวเนื่องจากว่าพอครีมที่หนาหรือหนักหรือเหนียวมันอาจจะไปอุดตันสิวได้ดังนั้นให้ดูแลที่สิวก่อนค่ะด้วยการทำความสะอาดผิวให้สะอาดใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนปลอดภัยรวมไปถึงถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทแต้มสิวผลิตภัณฑ์ดูแลสิวนะคะอันนี้ต้องบอกว่าก็ใช้เฉพาะจุดเฉพาะที่ที่เป็นสิวและหลังจากนั้นก็ควรจะหยุดเนื่องจากว่าถ้าเป็นยาแต้มสิวที่มีเรตินอล เอ กลุ่มพวกนี้จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมันไวต่อแสงได้เวลาใช้ครีมแต้มสิวต่างๆก็ควรจะทาครีมกันแดดให้มากพอค่ะไม่เช่นนั้นแล้วปัญหาที่ตามมาหลังจากสิวก็คือฝ้าขึ้นฝ้าสามารถจะขึ้นมาได้หรือว่าหน้าหมองคล้ำได้ กับเคสนี้เช่นกันดูแลสิวเป็นสิวผดนะคะยุบดีแล้วเกดก็จะมีข้อแนะนำว่าถ้ายุบดีแล้วผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาแต้มสิวหรือผลิตภัณฑ์ทาสิวต่างๆก็หยุดใช้ได้และหันกลับมาดูแลเรื่องฝ้าต่อเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องฝ้าที่ยังเป็นฝ้าเป็นเงาๆอยู่นะคะหลังจากที่ดูแลสิวเรียบร้อยมันก็หน้าเรียบเนียนยุบดีแล้วต่อไปนี้ก็คือดูแลด้วยบำรุงที่ไปลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัยต้องไม่กัดลอกด้วยเพราะเนื่องจากว่าถ้ากัดลอกผิวบางอ่ะมันก็วนมาอีกว่าฝ้ามันก็จะต้องขึ้นเต็มหน้าก็จะแสบแดง อย่างที่สองคือการกันแดดละทิ้งไม่ได้เพราะว่าแดดหรือ ยู วี ต่างๆเป็นสาเหตุหลักเลยที่จะกระตุ้นให้ฝ้าเรามันเข้มขึ้นหรือรอยสิวต่างๆถ้ามันยังมีอยู่ก็จะทำให้รอยสิวนั้นมันดำแล้วก็ทิ้งรอยนะคะเป็นรอยดำทั่วใบหน้าได้ และที่สำคัญการล้างหน้าเกดก็จะเน้นย้ำว่าไม่ให้สิวเนี่ยมันโผล่มาอีกหรือว่ามันเป็นซ้ำอีกการทำความสะอาดผิวเราต้องเนียบค่ะเราต้องจัดการให้ได้ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยไร้สารและการล้างหน้าที่ดีไม่ต้องล้างบ่อยนะคะไม่ต้องไปขัดถูบ่อยเพราะจะทำให้ผิวเราแห้งได้ก็ล้างหน้าแค่วันละสองครั้งเช้าเย็นแต่ที่สำคัญคือถ้าเราใช้ประเภทที่เป็นกันแดดมีการเมคอัพมีการทารองพื้นควรใช้เมคอัพรีมูเวอร์หรือที่เรียกว่า cleansing ก่อนการล้างหน้า อ่าเกดแนะนำที่เกดใช้เองหลายๆท่านถามมาว่าใช้อะไร เกดก็จะใช้เป็นตัว Micellar Water เป็นน้ำขาวๆ ลักษณะเหมือนน้ำใสๆ สูตรก็จะเป็นต้องเป็นอ่อนโยนนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอม วิธีใช้ก็จะหยดน้ำ Micellar เนี่ยลงบนแผ่นสำลี และก็ให้ชุ่มๆหน่อย แล้วก็เช็ดปาดเบาๆ เอาคราบกันแดดนะคะออกไป คราบเมคอัพออกไป รวมไปถึงพวกอายไลเนอร์หรือว่าการทาคิ้วต่างๆ แตะนิดนึง ลูบนิดนึงมันก็ออกไปแล้ว ลิปสติกต่างๆ เอาออกให้หมดนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราล้างหน้าได้สะอาดในตอนเย็นแบบนี้ ก่อนทำความสะอาดผิวจะทำให้ไม่เกิดสิวค่ะ สิวอุดตัน สิวผดผื่นมันก็จะไม่ขึ้นด้วย และที่สำคัญนอกเหนือจากนี้เนี่ยให้ดูแลเรื่องของสุขภาพ ดื่มน้ำให้เยอะ พอน้ำดื่มเยอะ มีการดีท็อกซ์ของเสียออกไป ผิวพรรณเราชุ่มชื้นขึ้น สิวก็จะดีขึ้นมันก็ไม่ขึ้น และมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพยายามเลี่ยงจากพวกแสงแดดด้วย เพราะว่าแดดจะจัดๆ บางคนระคายเคือง สิวผดอาจจะขึ้นต่อมาได้ค่ะ และด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ กับชุดดูแลฝ้าที่เกดแนะนำลูกค้าท่านนี้ไป ว่าหลังจากสิวยุบแล้วดูแลฝ้าด้วยอะไรบ้าง ที่เป็นปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกนะคะ ตัวล้างหน้านี่เลยเกดให้ล้างแบบนี้ค่ะ ด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึง จะมีว่านนางคำ ไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ล้างหน้าเสร็จ feeling หน้านุ่มๆเลยค่ะ ถัดมาจากตัวนี้ล้างหน้าเสร็จเราต้องลงบำรุงนะคะ ด้วยบำรุงตัวนี้ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้จะมี สิบ สารสกัดพรีเมียมที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนทำให้ฝ้าของเราเนี่ยมันจางลง กระจางลงความหมองคล้ำเนี่ยก็จะจางลงด้วย ใครที่เป็นด่างขาวหรือกระดำกระด่างนะคะ ก็จะดีขึ้นปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ รวมไปถึงเขาจะไม่ได้ทำให้หน้าเราเนี่ยแห้งไม่กัดลอก ก็จะเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเนี่ยชุ่มชื่น อิ่มน้ำขึ้น เปล่งปลั่งขึ้น รวมไปถึงช่วยยกกระชับนะคะ เพิ่มคอลลาเจนให้ผิวลดอาการแสบแดงแสบกร้านด้วย ตัวกันแดดที่เราแนะนำก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า แบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้เราทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ และเหมาะกับคนที่เป็นสิวง่ายๆ เพราะว่ามีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ตัวนี้แร่ไทเทเนียมจะช่วยทำให้สิวยุบดีด้วย และก็เหมาะกับผิวแพ้ง่ายค่ะ เป็น physical sunscreen นะคะ กันแดดแบบกายภาพที่ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงกับขนาดใหญ่บึ้มบึ้มบึ้มอย่างนี้เลย หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ทาได้ทั้งหน้าและตัวค่ะ กับชุดนี้ก็จะมีสบู่กันแดดเซรั่มนะคะ ในราคาเพียง หนึ่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทางเคอรี่ทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษาKETHYนะคะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกเคสค่ะ ขอบคุณมากค่ะ